สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ วันนี้ดาพามาที่ตลาดบางฆ้องสมุทรปราการค่ะ อยู่ที่ปากน้ำนะคะ จะเป็นตลาดที่อยู่ติดกันกับตลาดปากน้ำเลยค่ะ และเป็นตลาดที่ขายของทะเล อาหารแล้วก็ปลานะคะ เยอะมาก และวันนี้นะคะได้ข่าวว่าปลานอกน้ำเยอะมากนะคะ ก็เลยพามาดูค่ะที่นี่มีขายของทุกอย่างนะคะ เราจะพามาชมนะคะว่าสินค้าที่นี่ราคาเป็นอย่างไร ราคาถูกไหม หรือว่าแพง โดยที่นี่จะเป็นตลาดขายส่งด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ของถูกและของราคาส่ง เขาจะเปิดขายตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าจะมีเวลาขายส่งก็คือ จะมีร้านประมาณ 4 ทุ่มเริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มนะคะ ร้านที่เขาขายส่งก็จะมาตั้ง อันนี้สอบถามกับพ่อค้าแม่ค้ามาแล้วนะคะ สินค้าก็จะมีหลากหลายนะคะ ผักก็จะอยู่ที่กำละ 10 บาท ผักสดๆ ตอนนี้ผู้คนก็ยังเดินไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ส่วนมากเข้ามาก็คือตั้งใจมาซื้อเลยค่ะ เพราะที่นี่สินค้าราคาค่อนข้างถูกเหมือนกันนะคะ ราคาไม่แพงมาก และถ้าขายส่งก็ยิ่งถูกกว่านี้อีกค่ะ จะบอกว่ามีขายหลากหลายบางร้านขายขนาด ปลาฉลามเลยนะคะ เห็นมาแล้ว คืออยากได้อะไรมาที่นี่คือได้ครบหมดเลย ปลาเก๋าโหลละ200นะคะ ปลาทู และอย่าลืมนะคะ คลิปหน้าต้องติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าจะพาไปดูตลาดปากน้ำ ที่ตลาดปากน้ำมีอะไรขายนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะ มาที่นี่ได้หลายอย่างนะคะ ที่นี่จะขายของสด ส่วนปากน้ำขายอะไร เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็จะมีร้านขายไก่ ตีนไก่นะคะ โลละ55 คิดเมนูไว้เลย ทำอะไรกินดี ร้านขายไก่ค่อนข้างเยอะนะคะ มีเท่าที่นับดูประมาณ 6-7 ร้านเลยค่ะ พูดถึงตอนที่เขาเปิดตอนนี้นะคะ เขาซื้อกันทีละเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ ร้านขายผัก มีทั้งแบบเป็นกิโลแล้วก็แบบเป็นกรัมนะคะ อันนี้น่าจะนานแล้วนะคะ ราคาเลยถูกลงไปหน่อย 40 บาท แล้วก็ปลานิลนะคะ คนสับยุ่งมากนะคะ ทั้งสับทั้งขาย ใส่ เอาล่วงจ้า เก็บขึ้นมา <laughs> สงสารคนซื้อเลยค่ะ <laughs> โอเค มาดูปลานิล พูดไม่ออกเลยนะคะ ทำร่วงแล้วเก็บขึ้นมาด้วย โอ้ยังสดๆเลยนะคะ เนี่ยไม่ต้องดูเหงือกค่ะ ดูปากเลย ร้านขายปลาเยอะนะคะ คนทำก็เยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายเครื่องแกงนะคะ พริกแกงต่างๆ ร้านขายพริกแกงก็มีหลายร้านนะคะ นี่ก็จะเป็นขายปลาร้า ขายผักดอง ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ปลาแดง 80 บาท ปลาโอไลโลละ65น่าจะได้สัก3ตัวโล คิดว่านะคะ ก็มาดูผัก คือไม่รู้จะถ่ายตรงไหนก็คือของค่อนข้างเยอะค่ะ แต่บางร้านที่เขาขายตอนกลางคืน เขาก็จะปิดไป มันก็จะเป็นแบบว่างๆนะคะ กะหล่ำโลละ20หัวใหญ่ๆเลยค่ะ ถือว่าถูกนะคะ ปลาลิ้นหมา ก็ปลาอินทรีนะคะ 240 บาท ปลาอินทรีสด ปลาเก๋าตัวใหญ่ 300อันนี้ 130 บาทเองแผงนี่คือล้างเก็บนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งขายหมด อันนี้คือขายส่งนะคะ คือเท่าที่ถามพ่อค้าแม่ค้ามานะคะ เขาบอกที่นี่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ จะมีช่วงเวลาคนอยากมาซื้อของขายส่งก็ประมาณช่วงกลางคืนนะคะ เริ่มตั้งแต่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปเลยค่ะ คนจะเยอะมาก พ่อค้าแม่ค้าจะหลั่งไหลมาซื้อของที่นี่เยอะมาก แล้วของคือขายส่งนะคะ จะมีหลายร้าน พวกอาหารทะเลนะคะ กุ้งหอยปูปลา แล้วก็ปลาเยอะๆเลยนะคะ ปลาทุกอย่างเลย ที่นี่ก็จะมีข้าวนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้ โลละ20 23 27 28 ถือว่าไม่แพงนะคะ 30 บาท ไม่แน่ใจว่า1ถังนี้มันจะกี่กิโลนะคะ 12 ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งสดนะคะ เป็นกุ้งหัวโตเนาะ 280 ก็จะแล้วแต่ขนาดนะคะ 260 250 ปลาทับทิมยังสดๆเลยนะคะ ยังลอย อันนี้120 บาท 130 บาท ถือว่าไม่แพงนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าราคาส่งจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือมาตลาดเขาเริ่มวายแล้วก็จะเหลือประมาณนี้ แต่วันนี้ปลาน็อกน้ำคือน้ำฝนตกมาแล้วปลาในกระชังมันน็อกนะคะ มันก็เลยตาย แล้วทีนี้เขาก็เลยเอามาขายในราคาถูกนะคะ ก็ปลาซิวแล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งฝอย ไก่ ตีนไก่ ผักสะแงง คิดถึงแกงหน่อไม้เลยผักสะแงง หอยจุ๊บ ก็มี อันนี้ ปูดอง ปูเค็มนะคะ แมงดา เขาไม่ติดราคานะคะ นี่ก็ปลาร้าค่ะ หอมนัวๆค่ะ ก็มีรสชาติทั้งแบบ ตำแบบใส่แกงนะคะ เลือกได้แล้วก็มีนัวมากนัวน้อยแล้วแต่กลิ่นนะคะ ก็ปลาก็จะเป็นผักดองต่างๆนะคะ หน่อไม้ดอง นี่เป็นฟองเต้าหู้นะคะ ทำพะโล้ เครื่องแกงร้านนี้จะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีกะปิสดด้วยค่ะ สินค้าหลากหลายน่าซื้อนะคะ แล้วคนก็ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่คนจะเยอะนะคะ เท่าที่มองไปก็คือฝั่งของทะเลค่ะ คือมันจะมีร้านหนึ่งนะคะ ที่ขายถูกยันตอนนี้เลยค่ะ เขาจะขายส่ง ก็มีหัวปลาแซลมอน แล้วก็ตัวปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตอนนี้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะคนยังแน่นตรงนั้น อันนี้ก็ถุงละ10 บาทค่ะ นี่ก็25 20มันฝรั่งนะคะ แล้วก็ผัก ขิงโลละ25 ขิงอ่อนนะคะ ส่วนขิงแก่ก็60 ตะไคร้20 บาท กำใหญ่ๆ กระเทียมโลละ60 คือถุงหนึ่งเลยนะคะ ผักก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีขายครบครัน มะนาวก็ลูกละ10 บาท บางอันก็10 ลูก15นะคะ แล้วแต่ไซส์ลูกละ2 บาท นี่ก็จะเป็นกุ้ง ก็โลละ220 200แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ 180 ตัวก็กำลังดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ นี่คือปลาหมึกที่ทำแล้วนะคะ เอาตาเอาขี้เอาไส้ที่แข็งๆออกแล้วนะคะ และร้านนี้ทำไก่นะคะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ ที่เขาทำไก่เป็นตัวนะคะ แยกชิ้นส่วน อันนี้ก็คือเอาปีกออก ก็เอาขาออกสองข้าง อันนี้คือแบบสนใจมากเลยนะคะ ว่าโอ้เขาทำกันอย่างนี้นี่เอง ไม่ค่อยได้ทำครัวค่ะ แบบตื่นเต้น เห็นแล้วก็เลยต้องยืนดูนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเผื่อบางคนเหมือนเรานะคะ ชีวิตปากกัดตีนถีบอยู่แต่ในกรุงเทพนะคะ ไม่ค่อยได้ทำครัวเท่าไหร่ แล้วก็เป็นซี่โครงนะคะ ที่เนื้อติดเยอะๆนะคะ โลละ15 บาทเองค่ะ ไปร้านอื่นกันนะคะ นี่ก็จะเป็นปูดอง มีทั้งแบบจืดแบบเค็มนะคะ เค็มมากเค็มน้อย แล้วก็แบบจืดเลยก็มี แล้วก็กบ แม่ค้าโชว์กบให้ดูนะคะ
ยาวให้ สบายดี เรียน
แม่ค้าน่ารักมากค่ะ ทั้งสวยทั้งน่ารักนะคะ โลละ70 ส่วนอันนี้ก็คือปูจืดนะคะ ก็มีหลายขนาดความเค็มนะคะ อันนี้ก็คือปลาหมอตัวใหญ่ๆค่ะ โชว์ให้ดูว่าตัวใหญ่ แม่ค้าน่ารักมากค่ะ ก็ตีนไก่นะคะ ตรงนี้ยังตีนไก่สดมั้งคะ ราคา60 เพราะมีบางร้าน40 บาทนะคะ มันมีอะไรกับตีนไก่นะคะ ถ่ายบ่อยมาก <laughs> มีหลายร้านค่ะ ที่นี่ร้านขายไก่ค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเดินนะคะ ก็มาชมคลิปนี้ด้วยกันค่ะ ก็จะพาชมนะคะ เป็นตลาดที่อยู่ใกล้บ้าน แต่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเดินนะคะ ที่นี่ที่จอดรถค่อนข้างสะดวกเยอะนะคะ สำหรับคนที่เอารถมา ถ้าเป็นมอไซค์นะคะ ก็จะอยู่ข้างหลัง แล้วก็ข้างหน้าข้างๆนะคะ ก็จะมีที่จอดรถ 3-4 จุดเลยค่ะ แต่ต้องเข้ามาข้างในนะคะ บางคนมาที่ตลาดปากน้ำหรือว่าตลาดบางฆ้องนี้นะคะ กลัวไม่มีที่จอดก็จะไปจอดตามซอยข้างๆ อย่างนั้นมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ถ้ามาเข้ามาถึงในตัวตลาดเลย ข้างหลังจะมีที่จอดแบบกว้างมากค่ะ บอกไว้นะคะ เผื่อใครยังไม่เคยมา ปลาดุกค่ะ โลละ65พ่อค้าทำปลานะคะ ค่อนข้างตื่นเต้น เจอกล้อง <laughs> มองหาเพื่อนใหญ่เลย ขูดขูดขูด อันนี้ปลาที่เขาสั่งนะคะ แล้วก็ทำให้ตามร้านอาหารนะคะ ที่มาสั่งนะคะ เขาก็ทำให้เลย นี่ปากเป็ดนะคะ ดูโห เพิ่งเห็นปากเป็ดเยอะๆค่ะ กิโลละ 80 บาทนะคะ ที่ร้านอาหารมารับ หรือว่าใครอยากกินย่างปากเป็ดนะคะ ราคาไม่แพง กินจุใจเลยค่ะ นี่ก็เป็นไข่ปลา ร้านขายพริก พริกมีทุกอย่างเลยนะคะ มีทุกยี่ห้อทุกรุ่น เผ็ดมากเผ็ดน้อย พริกเขียว พริกเหลือง พริกสวน พริกจินดา ระดับความเผ็ดเลือกได้ ก็ปู ปลาหมอ อันนี้โลละ100 บาท มาเจอเขาทำตีนไก่นะคะ แบบหนีบเล็บมันออกนะ แก๊บแก๊บแก๊บ อ๋อ เขาทำกันอย่างนี้นี่เอง แก๊บแก๊บแก๊บเลยนะคะ หนีบแบบ ก็มาดูกันค่ะว่าเขาทำตีนไก่เขาทำกันยังไงนะคะ สำหรับคนที่เคยดูแล้วก็ผ่านได้ค่ะ คนที่ยังไม่เคยดูก็ดูด้วยกันนะคะ ก็จะทำประมาณนี้ เรากินอย่างเดียวนะคะ ต้มแซ่บ ต้มเล้ง ต้มตีนไก่ ทำขนมจีนนะคะ คิดเมนูได้หลายอย่างเลยค่ะ ชอบกินตีนมาก มาร้านนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับปูดองนะคะจะมีหลายอย่างมีทั้งปูเค็มปูจืดปูใหม่แล้วก็ปูเก่า ก็จะมีหลายๆราคานะคะแล้วก็หอยแมงภู่ตัวอ้วนๆเลยค่ะ โลละ35 บาท ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ปลาทู โลละ40ค่ะมีหลายไซส์หลายขนาด ตลาดที่นี่ก็ค่อนข้างสะอาดนะคะเพราะว่าเป็นตลาดอาหารทะเลด้วยใช่ไหม มันก็เลยจะเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ แล้วก็ตีนไก่ <laughs> แม่ค้าบอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลยนะคะ มาอีกร้านหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นไก่เหมือนกันนะคะคือร้านขายไก่นี่เยอะมาก เยอะจริงๆค่ะหมูไม่ค่อยมีนะคะจะมีไก่มีปลามีอาหารทะเล ค่อนข้างเยอะ อย่าลืมนะคะถ้าใครอยากได้ของราคาส่งนะคะมาประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มค่ะ ที่นี่เขาจะเปิดขายของราคาส่งกันด้วยนะคะ ขายไปเรื่อยๆจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ และร้านนี้ก็จะเป็นปลาหลายๆอย่าง ปลาฉลามนะคะใช่ไหม เหมือนมากนะคะ ใช่ค่ะเขาติดป้ายไปด้วยว่าฉลามนะคะโลละ90ค่ะพี่น้อง ปลาอินทรี วันนี้ปลานอกน้ำนะคะแม่ค้าบอกว่าด้วยฝนตกเยอะนะคะ ปลาเลยนอกน้ำเยอะ นี่ก็จะเป็นอาหารทะเลทีนี้เข้าโซนอาหารทะเลแล้วนะคะเนี่ยหนวดปลาหมึกโลละ80 บาท ถูกมาก โหกินกับส้มตำนะคะย่าง คิดเมนูไว้เลยค่ะ <laughs> โหปลาหมึกนะคะปลาหมึกกล้วยโลละ135 บาทอย่างน้อยก็ได้เป็นสักโหหลายตัวเลยนะคะโลนึงเนี่ย ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีนะคะเลือกตามไซส์ได้เลยตามราคา อันนี้200ก็มีนะคะ ราคานี้ก็ตามไซส์ตามขนาดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจะพาชมตลาด เขาเรียกว่าตลาดปากน้ำค่ะอยู่ติดกันเลยและตลาดปากน้ำก็น่าสนใจมากนะคะ ไปดูแล้วก็คือของเยอะเหมือนกันของขายคล้ายๆกันแต่มีความแตกต่างตรงที่ข้างในจะเป็น จะเป็นโซนสินค้าที่น่าซื้อมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ